โอ้ไหนยิ้มหวานกันยิ้มหวาน ไหน mini heart mini heart ทีก่อน mini heart ไหนเรียกป้าปุ๊กด้วย ป้า ค่ะป้าปุ๊ก เฮ้ยหายไปไหนละเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ใช่ไหมอุ้ยไอวาเหรอคะ เฮ้ยไอวาอะไรเนี่ย สวยไหมไอวาสวยไหม สวยไหมคะ สวยก่อนพูดก่อนสวย สวยค่ะพูดสิ
คุณตาก็เลยมากินข้าวกัน คุณตาหมูเรียกเสียงดังพร้อมสั่นกระดิ่ง คุณยายหมูทำพิซซ่าพร้อมสลัดสำหรับอาหารกลางวัน เปปป้ากับจอร์จชอบกินพิซซ่า กินกันได้เลยทุกคน คุณตาหมูพูด ทุกคนชอบกินพิซซ่า
เด็กนึกว่าใหญ่
คุณตาหมูตักสลัดบางส่วน
ไอ้พ่อจ๊ะ
กินนมเหรอคะลูก
จะนอนไหมจ๊ะเราอะ โอเค
นอนไหมจ๊ะนอนไหมคะ นอนไหมลูก อัญญานอนไหมคะ หลับไหม หลับตาก่อนหลับตา หลับก่อนหลับตาก่อน แต่ก็ต้องมาจับอะไรของฉันนั่นเนี่ย หลับตาก่อน โอเค ทำได้ จะเอาเท้าอะไรขึ้นมาเนี่ย เอาละวอนเอาละวอนไปหมดเลย เอาละวอนไปหมดเลย